สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาดูเอ่อ ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ <coughs> ไม่ได้มาคันเดียวพี่น้อง วันนี้แพ็คคู่แพ็คคู่ ศึกสายเลือด คันนี้เป็นรถของสัปเหร่อนะ ช่างเทคเอา มาไล่ระบบครับ แล้วก็ได้เอามา test ให้ดูเลย โอ้ เกี่ยวต่ำจัดพี่น้อง ฝุ่นเยอะจัด วันนี้นี่เลยฮะ โอ้โหมาอีกคันนะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ คันร้อยห้านี้มาเกี่ยวก่อนแล้วครับขึ้นไปเทข้าว ส่วนคันนี้เพิ่งลงมาได้ รอบเดียวฮะ มาแล้วครับพี่น้อง หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ปะทะ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Cabin คันนี้รถช่างฮะรถช่าง ทีเด็ด อูช่างเทครับหน้าที่เป็นกัปตันโดยช่างเป่า เคมีเกษตร นี่เลยครับลุยงานนาปังไม่รู้กี่ไร่ตรงนี้น่าจะสิบกว่าเลย อู้ตาจะเกี่ยวหญ้าไหม อือหือ ข้าวก็พอข้าวครับหญ้าก็พอหญ้าวันนี้เอา ปะทะกันหน่อยศึกสายเลือดพี่น้องท้องเดียวกัน ร้อยห้าเป็นพี่ร้อยแปดเป็นน้อง เอาลงวิ่งเดียวกันอีกเอา ลุยลูกพี่ลุยอย่าไปกลัว เอ้ย ลงมาแล้วครับ เสียเป้าเอาเปรียบเขามากเลยนะครับอากาศร้อนๆเนี่ยเขาตากแดดเจ้านี้ไม่ยอมตากแดดกับเขาเลยไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหวเนี่ยคนอื่นเขาตากแดดเห็นไหมเนี่ย ตัวเองอยู่ในตู้แอร์ในห้องแอร์ ตอนแอร์เย็นก็สบายแล้วแต่ตอนแอร์เสียนี่โอ้โหหนักเลยนะเจ้านั้น ต้องรีบซ่อมเลย ไม่มีแอร์ก็เหมือนอยู่ในเตาอบแล้วครับพี่น้อง จุยสกูสกูติดลูกพี่ สกรูหนึ่งติดครับ สกรูหนึ่งติด เรียบร้อยช่างเบา <laughs> โอ้รถช่างนี่เสียหายหมดเลย <laughs> โอ้ยอีหยังวะ โอ้ย สกรูหนึ่งไม่หมุนนะพี่ เช็คดูหน่อยเช็คดูหน่อย นี่แหละครับ ล่ามาเยอะถึงเวลาก็อย่างนี้แหละ <laughs> เป็นเรื่องปกติครับไม่ว่าจะคันไหนหรอก ถึงเวลามันก็ต้องมีกันบ้าง แต่ถ้าได้หมุนแล้วมันก็หมุนเลยนะ อ้าวเจอหนึ่งศูนย์แปดสับเปลือกินแล้วฮะทีนี้รถช่างเทค อูช่างเทคแทรกเตอร์ ใบปัดข้าวมันหมดหรือเปล่าเพ่ ระวังมือด้วยนะ เดี๋ยวระวัง ใบปัดมันหมดหรือเปล่า สงสัยใบปัดมันหมดละมั้ง รถล่าเงินแสนรถล่าเงินล้านงี้แหละ <laughs> หาได้หลายแสนหลายล้านแล้วมันเป็นงี้แหละ แม่เมื่อกี้แกก็เกี่ยวดีๆอยู่นะทุกคน เมื่อกี้ก็ยังเกี่ยวดีๆอยู่ แหมตัวหล่อของเขา ตัวหล่อช่างเทคครับ ไม่หมุนครับ สกรูหนึ่งตัวนอนครับไม่หมุนครับพี่น้อง โดนรถสับเปลือกินแล้วนี่แหละ โดนของสับเปลือแล้วมั้ง โดนอาจารย์ผีอ่ะโดนรถอาจารย์ผีทำของใส่แล้ว
คันนี้มาทีหลังก็ทำของใส่
<laughs> โดนรถอาจารย์ผีทำของใส่ <laughs> เออ โดนรถสับเปลือทำของใส่แล้วโอ้สายพาน สายพานมันเสียเฉย เดี๋ยวให้เปลี่ยนสายพานครับสายพานมันมันจะขาดแล้วพี่น้องมันเลยไม่จับ หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวให้เขา จัดการดูช่าง โดนของสับเปลือแล้วฮะนี่ คิดจะแข่งกับสับเปลือต้องโดนของสับเปลือสักหน่อย มาครับเรามาดู หนึ่งศูนย์แปดกันต่อ หนึ่งศูนย์ห้าเจ๊งไปแล้ว โอ้โหพี่น้อง ข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหน ไม่ใช่เกี่ยวข้าวสาลีนะพี่น้องเข้าใจผิดนะข้าวลิเก <laughs> ยาลิเกเยอะเหลือเกิน อ้าว เจ้านี้เขาไม่ไปตามลายครับรอบแรกเขา อืม รอบแรกเขาเอาซ้ายกินเลยฮะ ย้อนเข็มนาฬิกาไปเลยเอ้ยตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเก็บใช้ซ้ายเข้าข้างมันจะเข้าง่าย สำหรับพวกร้อยห้าร้อยแปดอะไรงี้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็นเจ็ดสิบนี่ ปากขวาจะเสมอแท็กครับจะยากนิดนึงต้องใช้วิชามานกันหน่อย ตัวดินก็ยังชุ่มๆอยู่นะนี่ ดินชุ่มๆก็แบบนี้ก็เลี้ยวง่ายอยู่ครับ สายพานขาดบ่สิเบา สายพานขาดบ่ มันเลยไม่จับเนาะ เปลี่ยนสายพานน่าจะได้อยู่ <laughs> โดนโดนของสับเลยแล้วเนี่ย <laughs> แม่ว่าจะดูหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์แปดแข่งกันซะหน่อย
แม่งเลยแบบดูสิ
อันนี้เขาเกี่ยวเกี่ยวข้าวหรืออะไรเนี่ย ในข้าว
ได้ยับเลย
<laughs> อูยับเกิน
แดกหญ้าลิเก
ถ้าปากมันมันออกจากแท็กนิดนึงมันก็วนงี้ได้อยู่ แต่เจ็ดสิบเสมอเลยเด้ โคตรเบื่อเลยเนาะ
อันนี้มัน เปรียบยุทธ ว่า
ถ้าถ้าเราเปลี่ยนงาแต่ฝั่งขวามันได้ไหม มันช่วยได้ไหมเจ็ดสิบอะ
เจ็ดสิบเนี่ย
นั่นแหละ
มัน มันได้นี่มันได้นิดเดียวเอง
ช่วยได้นิดหน่อย
โอ้บัด ครับ
ส่วนคันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนสายพานครับ โอ้ โหตะลุมเลยพี่น้อง ได้นะ ไปจวดต่อ โอ้รถสับเปลือได้สองสามรอบแล้วขึ้นไปนู่นแล้วครับ เอ้ยอุ้ยหัวตักขี้ดินเลยวะ รถช่างรถช่างไปเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาไปบวกกันข้างบนหน่อยสิ เอาเดี๋ยวเราจะไปไหนวะ อ๋อเอาดินออกจากปาก <laughs> โอ้ไม่ใช่นี่ว่าดินติดปาก นึกว่าดินเข้าไปในปากเกี่ยวนึกว่าเขาจะถอยเทออกเอาไปครับลุยกันต่อ ก็มันก็คงมันก็ต้องมีการสึกหรอของอะไรแต่ละชิ้นนะอืม เดี๋ยวเดี๋ยว ชิ้นส่วนอะไรแต่ละชิ้นนะต้องมีการสึกหรอธรรมดาครับใช้งาน อู้ฝุ่นไหม โอ้มีตู้แอร์มันดีอย่างนี้เองครับ สบายเลยแบบเนี้ย save คนขับได้เยอะเลยทุกคน ไปใกล้ไม่ได้ครับฝุ่นตลบเลยอ่ะโอ้โห ฝุ่นเยอะจัด ตู้ข้าวมีแต่หญ้าครับ โอ้ แต่แกงร่อนจะเป่าทำไมตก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 เงี้ยว นี่แต่หญ้าครับเจ้านี้ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนมากดีแต่หญ้า <laughs> ดูครับ ช่างเทคบอกว่าวัดช่วงล่างให้ดูแล้วฮะ ร้อยแปดก็จะใหญ่ได้ยาวกว่านิดนึงนะครับ เออ อู้คุณ เอาร้อยแปดเสร็จแล้ว ร้อยแปดเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นมา เอา หนาสุดท้ายกับเบิร์ดเลยตัวนี้ ร้อยแปดก็เสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้นิ่มเลยวะ โอ้ นี่ครับมีเปลี่ยนเกียร์ขึ้นคันนาด้วยฮะ แบบนี้ถนอมเกียร์ได้เยอะเลยทุกคน ถนอมเกียร์ได้เยอะเลยครับ ถ้าการปีนคันนาแล้วเปลี่ยนเกียร์จาก High เป็น M หรือว่าเป็น L นะฮะ นี่จะช่วย ช่วยได้เยอะเลยไม่ไม่มันไม่เปลืองกำลังรถนะฮะ นี่ฮะ เสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าเกียร์นี่ใช้ได้นานแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าคนขับทำแบบนี้นะ แต่ว่าเราต้องดูถ้าส่วนมาก นิสัยผมนะไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก <laughs> ไอเรามองดูว่าเออมันพอขึ้นได้ผมก็จะขึ้นเลยอะผมไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกแต่ถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็ดีครับ แต่สำหรับผม ผมมันคนขี้เกียจอะทุกคน แต่ถ้าเปลี่ยนได้แบบนี้สุดยอดครับ ใช้งานกันยาวๆ เวลาขึ้นที่ชันที่สูงนะครับเปลี่ยนจากเกียร์ High เป็น M หรือว่าเป็น L นะครับแต่ถ้ารถหนักจริงๆขึ้นที่สูงก็ต้องเปลี่ยนเป็น L นะครับ มันจะช่วย save เกียร์ถนอมเกียร์เราได้เยอะเลยนะครับมันจะไม่เปลืองแรงรถนะครับ ก็เหมือนเราขับรถยนต์นั่นแหละทุกคน ขึ้นที่สูงที่ชันเราใช้เกียร์สูงมันก็เปลืองคลัตช์เปลืองอะไรประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้มันก็ใช้เกียร์สูงขึ้นที่หนักเนาะ ใช้เกียร์สูงสูงอ่ะใช้เกียร์ high ขึ้นที่สูงชันอย่างเงี้ยต้องใช้กำลังเยอะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ก็ถือว่าโอเคโอ้โห ฝุ่นพี่น้องเอ้ย มาดูร้อยห้ากันบ้างครับร้อยแปดไปนู่นแล้วโอ้ฝุ่นตลบเลยอ่ะ มีร้อยห้าตู้แอร์ก็ดีอย่างนี้เอง โอ้แรงนะวะ เดี๋ยวเป้าใจเย็นๆ โอ้ยเห็นไปได้อยู่ตู้แอร์คนเดียวนะ เอาเปรียบเขาเกินไปแล้วนี่ โอ้ไถดินไปเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดินกลับไปนี่ต้องถามหายาดมแล้วพี่น้อง อากาศโคตรร้อนเลยอ่ะ แล้วก็ ทีมแพทย์สนามพร้อมไหม ถ้าให้ผมวิ่งสักรอบหนึ่งเนี่ย ปอเต็กตึง <laughs> โอ้ไม่ไหวพี่น้องใจจะขาด นู่ ร้อยแปดต้องลงมาเก็บนี่ครับเหลือนิดนึงโอ้เมื่อกี้แกก็ไม่ได้เก็บขึ้นไป ก็จะต้องข้ามมาหากันนี่แหละอู้ฝั่งนู้นมีเจ็ดสิบอีกคันหนึ่งครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับไม่รู้มาจากไหนบ้างหรอก ไม่รู้เขาหางานยังไงครับ เราจอดอยู่บ้านครับพี่น้องหลายมือแล้ว <laughs> เฮ็ดดีจังสังแนวนี่เอาเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปดมยาดมก่อนนะพี่น้องนะ รอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ